นี่คือโฉมหน้าของพระสันตะปาปาองค์ใหม่ที่เป็นชาวอเมริกันองค์แรกในประวัติศาสตร์และทุกคนอยากรู้กันไหมครับว่าพระองค์เป็นใครเคยทำอะไรมาก่อน ก่อนจะถูกรับเลือกให้กลายเป็นประมุขผู้อยู่บนจุดสูงสุดของหนึ่งในพระศาสนาที่มีความยิ่งใหญ่และทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลก เดี๋ยวคลิปนี้นายเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ ว่าในเรื่องของพระสันตะปาปาลีโอที่ สิบสี่ นะครับก่อนที่พระองค์เนี่ยจะถูกรับเลือกให้กลายเป็นประมุขแห่งพระศาสนาจักรคาทอลิกองค์ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยพระองค์เคยใช้ชื่อว่าพระคาร์ดินัลโรเบิร์ตฟรานซิสเพรโวสเกิดที่เมืองชิคาโกของประเทศสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ดังนั้นพระองค์จึงถือว่าเป็นชาวอเมริกันชนโดยกำเนิดที่แท้ทรูเลย คือประวัติของท่านในฐานะนักบวชนะครับ ท่านได้เข้ารับศีลบวชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ในคณะออกัสติน และใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่ประเทศเปรูครับ ทำหน้าที่เป็นมิชชันนารี เผยแผ่ศาสนา อยู่กับสังคม อยู่กับชุมชนชนบท ที่สามารถเข้าถึงศาสนาได้น้อย แต่แล้วในปี สองพันหนึ่ง นะครับ ท่านก็ถูกรับเลือกให้กลายเป็นอธิการสูงสุดของคณะออกัสติน ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดของบาทหลวงคณะนี้เลยก็ว่าได้ และท่านนะครับ ก็ดำรงตำแหน่งนี้มาเรื่อยๆ จนกระทั่งปี สองพันสิบสาม นะครับ ท่านก็ถูกดึงตัวให้มาทำงานในตำแหน่งที่สูงขึ้นในกรุงวาติกัน ที่มีความใกล้ชิดองค์พระสันตะปาปาเป็นอย่างมาก จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ท่านก็ถูกรับเลือกให้กลายเป็นสมาชิกของสมณกระทรวงสำหรับพระสงฆ์ และในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ท่านก็ได้เลื่อนขั้น กลายเป็นหัวหน้าองค์กรนั้นอย่างเต็มตัว ทำหน้าที่ดูแลพระสงฆ์และก็บาทหลวงไปทั่วทั้งโลกใบนี้ และในปี สองพันยี่สิบสาม ปีเดียวกันนั่นเองนะครับ พระสันตะปาปาฟรานซิสเนี่ยก็ได้เลื่อนตำแหน่งให้ท่าน กลายเป็นพระคาร์ดินัล ซึ่งตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ใหญ่มากๆ เป็นรองเพียงแค่องค์สมเด็จพระสันตะปาปาเท่านั้นเองครับ และในการประชุมลับคอนเคลฟปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปนี้นะครับ พระคาร์ดินัลทั่วทั้งโลกใบนี้เนี่ยก็ได้ออกคะแนนเสียง เลือกพระคาร์ดินัลโรเบิร์ตฟรานซิสเพรโวสขึ้นเป็นพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ และพระองค์นะครับก็ได้เลือกใช้พระนามประจำสันตสมัยว่า พระสันตะปาปาลีโอที่ สิบสี่ เพื่อเป็นการสดุดีแก่นักบุญลีโอผู้ยิ่งใหญ่นั่นเอง และว่ากันว่านะครับพระสันตะปาปาองค์ใหม่หรือว่าพระสันตะปาปาลีโอที่ สิบสี่ เนี่ยมีความเคร่งครัดในหลักคำสอน มีภาพลักษณ์ที่ใกล้ชิดกับประชาชนแต่ก็ไม่สุดโต่งจนเกินไป และหลายคนก็เชื่อว่านโยบายของท่านนะครับ น่าจะสานต่อแนวทางของพระสันตะปาปาฟรานซิสในการปฏิรูปโบสถ์แต่ก็ยังรักษาแก่นแท้ของศาสนาคริสต์แบบนิกายโรมันคาทอลิกดั้งเดิมเอาไว้ได้ และทั้งหมดที่ว่านี้นะครับก็คือเรื่องราวของผู้นำศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกคนใหม่จากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งพระสันตะปาปาลีโอที่ สิบสี่ เนี่ยกำลังถูกชาวคริสต์จากทุกๆมุมโลกจับตาอยู่ว่า พระองค์นะครับจะนำพาศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกไปในทิศทางไหน ระหว่างอนุรักษ์นิยมสุดขั้วเส้นทางสายกลาง หรือว่าแนวก้าวหน้าแบบสุดขั้วอันนี้ต้องมารอติดตามดูกันนะครับ ส่วนใครที่ชอบฟังเรื่องราวอะไรแบบนี้ ฝากกดหัวใจและกดติดตามให้ช่องนายเรื่องเล่าช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย